ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาทำความเข้าใจกับเกียร์รถบรรทุกนะครับ เกียร์แบบมีสวิตช์ที่หัวเกียร์อย่างนี้นะครับดีดขึ้นดีดลงนะครับ ดีดขึ้นจะเป็น เกียร์ high นะครับดีดลงจะเป็นเกียร์ low นะครับ อันนี้ผมจะอธิบายถึงเกียร์ ชุดเกียร์ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ในรถบรรทุก ฮีโน่นะครับผมวิกเตอร์ห้าร้อยนะครับ ส่วนคันนี้เป็น สามร้อยสี่สิบสี่แรงม้าสิบล้อนะครับหัวลากนะครับ ว่าวิธีที่ใช้อย่างถูกต้องนะครับ ตามคู่มือเลยนะครับตามที่ผมอ่านมาเลย นะครับว่าใช้ยังไงนะครับ ในคลิปนี้เราจะไม่พูดถึงรถ รุ่นอื่นนะครับเอาเป็นรุ่นนี้นะครับ Hino Victor ห้าร้อยเกียร์ชุดเกียร์ศูนย์ศูนย์เก้านะครับ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ขออภัยครับ นะครับผม วิธีใช้นะครับเรามาอ่านก่อนนะครับว่าใช้ยังไงนะครับ อ่านก่อนครับเรามาดูตำแหน่งเกียร์นะครับ อ่านดูนะครับว่าตำแหน่งเกียร์ นี้นะครับ มีสวิตช์นะครับ หนึ่งถึงแปดนะครับเกียร์ C เกียร์ R R ก็คือถอยหลังนะครับ C ก็คือเป็นเกียร์เดินหน้านะครับเกียร์เดินหน้าที่ แรงบิดสูงนะครับเอาไว้ใช้เวลาเราลากของขึ้นเนินไปหยุดกลางเนินอย่างเงี้ย ใช้เกียร์หนึ่งก็ดันไม่ขึ้นเงี้ยเราต้องใช้เกียร์เกียร์ C นะครับ จะแรงบิดจะสูงนะครับ ในคู่มือมันเขียนตัวนี้มันเขียนว่าเป็นระบบเกียร์ Single H นะครับ Single H นะครับ ระบบเกียร์ Single H นะครับผมในรูปแบบนะครับ ก็มีก็คือมีสวิตช์ดีดขึ้นดีดลงตรงนี้ Low High ตรงนี้ครับผม เกียร์ถอยมีสองเกียร์นะครับเกียร์ถอย High กับถอย Low นะครับถอยช้ากับถอยเร็วนะครับ ก็หัวเกียร์ก็มีหนึ่งถึงแปดนะครับรวม C ก็เป็นเก้าเกียร์เดินหน้าครับผม วิธีเข้าเข้ายังไงใช้ยังไงนะครับ ตอนนี้อยู่ตำแหน่งที่เราจะออกตัวรถนะครับอยู่ตำแหน่งที่ low นะครับ อยู่ตำแหน่งกดลงนะครับสวิตช์กดลงอยู่นะครับ สมมติว่าเราเข้า เหยียบคลัตช์ เข้า เติร์ดหนึ่ง สอง ปล่อยเกียร์สามจะดันขึ้นตรงๆนะครับสาม สี่พออยู่ตำแหน่งเกียร์สี่นะครับ นี่แหละจังหวะที่เราเราจะเปลี่ยนเกียร์เราจะไปเกียร์ห้า เราจะไปยังไงเราจะไปเกียร์ห้าก็คือ เหยียบแป้นคลัตช์นะครับเราอยู่เกียร์สี่เราเหยียบแป้นคลัตช์ เหยียบแป้นคลัตช์แล้วก็ดีดสวิตช์นี้ขึ้นนะครับขึ้นรอเลยนะครับดีดจังหวะที่เกียร์มันคาอยู่เกียร์สี่นี่นะครับเราเหยียบแป้นคลัตช์ปุ๊บเราจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ห้า เราดีดรอแล้วนะครับเราดีดสวิตช์เป็น high รอแล้วครับก็เข้าไปที่ตำแหน่งเกียร์ห้าเลยนะครับ เนี่ยครับง่ายๆครับ ผมย้ำว่าให้ดีดรอนะครับ พอเราเข้ามาที่ตำแหน่งเกียร์สี่แล้วให้ให้ดีดสวิตช์ตัวนี้ขึ้นเป็นตำแหน่ง high ดีดรอไว้ที่ตำแหน่งเกียร์สี่นะครับ แล้วก็เหยียบแป้นคลัตช์แล้วก็เข้าไปที่เกียร์ห้าเลย ก็เข้าไปเรื่อยๆนะครับ เข้าไปหกเจ็ด จนถึงเกียร์แปดนะครับ จนถึงเกียร์แปดสมมติว่ามันเข้าอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์แปดแล้วสมมติว่าตอนนี้รถเราบรรทุกหนักเราขึ้นเนินแล้ว ความเร็วก็จะช้าลดลงเรื่อยแล้วก็ไล่เกียร์ลงนะครับ ตอนนี้ตำแหน่งอยู่ที่ high อยู่นะครับ อ่ามันอยู่เกียร์แปดนะครับ แล้วก็ไล่เกียร์ลงตามตาม ความเร็วรอบของรถนะครับ สมมติว่าเรา ไล่มาเจ็ดไล่มาหก มาเข้าที่ตำแหน่งเกียร์ห้าปุ๊บ เราจะลงมาสี่ยังไงนะครับ เหยียบแป้นคลัตช์นะครับ แล้วก็กด สวิตช์ กดสวิตช์ลงมาตำแหน่งที่ low นะครับ ตำแหน่ง low นะครับ ในจังหวะที่เกียร์อยู่ตำแหน่งเกียร์ห้าอยู่นะครับ ให้กด กดรอนะครับ กด low ลงมารอนะครับ กด low ที่ตำแหน่งเกียร์ห้านะครับ แล้วก็ ถอนจากเกียร์ห้านะครับ เหยียบแป้นคลัตช์ ปกตินะครับ จากเกียร์ห้าลงมาสี่นะครับ ลงมาสี่นะครับ เกียร์มันก็จะเปลี่ยนลงมา low เองนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ไล่ไปจนรถหยุดก็มาที่ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ ก็แค่นี้นะครับง่ายๆ ขอย้ำว่าการแปะ เปลี่ยนตำแหน่งสวิตช์ตัวนี้ ไม่ให้เปลี่ยนในจังหวะเกียร์ว่างนะครับ หมายถึงอย่างนี้ครับ ตอนนี้อยู่ผมอยู่ตำแหน่งเกียร์ว่าง ไม่ใช่ว่าเราเข้ามาสี่ปุ๊บ เราจะไปเราจะไปห้า เราจะไปห้าไม่ใช่ว่า อันนี้อยู่อยู่ตำแหน่ง low อยู่นะครับ เหยียบแป้นคลัตช์เราจะไปห้า ไม่ใช่ว่าเราถอนเกียร์ขึ้นไปเลย แล้วตรงนี้จังหวะว่างนะครับ เราค่อยมาดีดแล้วค่อยไปเข้าห้าอย่างนี้ ในคู่มือไม่แนะนำนะครับ ในคู่มือไม่แนะนำอย่างนี้นะครับ ในคู่มือแนะนำก็คือว่าเราอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์สี่แล้วเราดีดขึ้นรอ ดีดขึ้น high รอแล้วค่อยเข้าเกียร์ห้านะครับ หรือว่าอยู่ที่ตำแหน่งเกียร์ห้าจะลงมาสี่ก็ดีดตัวนี้ลงมารอนะครับ ดีดสวิตช์ลงมาที่ตำแหน่ง low รอ แล้วก็ลงมาเข้าเกียร์สี่นะครับ ไม่แนะนำให้ดีดที่จังหวะที่เราเปลี่ยนมาอยู่ช่วงเกียร์ว่างนะครับ อันนี้ผมพูดตามคู่มือนะครับ ผมไม่ได้ คิดเองนะครับ ในคู่มือเขียนไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อ่านตรงนี้เลยครับ ไม่ควรเปลี่ยนสวิตช์ย่านเกียร์ สวิตช์ย่านเกียร์ก็คือสวิตช์ ย่าน high low นะครับ ดีดขึ้นดีดลง ในตำแหน่งเกียร์ว่าง เพราะอาจ จะทำให้ชุดซิมคอมเมดเสียหาย อันนี้ซิมคอมเมดอยู่ตรงไหนผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่รับรองว่ามีความเสียหายแน่นอน นะครับ ไม่ระ ไม่เสียหายตอนนี้ก็ก็คือระยะยาวนะครับ ก็อาจจะสึกหรอไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ยาวแล้วนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ ผมอาจจะพูดเหมือนคล้ายๆ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เพราะผมก็ วันนี้เพิ่งมาถึงครับ เพิ่งมาจอดแล้วก็เมื่อคืนก็เดินทางมาครับ สมองยังไม่ค่อยเข้าที่ แต่นึกขึ้นได้ให้เราทำคลิปดีกว่า อยู่ว่างๆนะครับ นี่ครับ อ่านจากคู่มือเลยนะครับ ไม่ไม่ได้คิดเองนะครับ ไม่ได้เข้าใจไปเองนะครับ ว่าการใช้เกียร์ใช้ยังไงนะครับ ผมอ่านตามคู่มือนะครับ นี่ครับ คู่มืออ้างอิงคู่มือของฮีโน่เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ